ครับสำหรับ IPO ใน mai นะครับปีที่แล้วก็มีบริษัทเข้ามาจดทะเบียน 20 บริษัท ก็ถือเป็น จำนวนบริษัทที่เข้ามาสูงที่สุดนะครับตั้งแต่ที่เรามีมา ปีนี้ mai จะครบรอบ 25 ปี ก็ตอนนี้เรามีบริษัทที่เข้ามายื่น filing นะครับจะเข้าจดทะเบียนเนี่ยจำนวนรวมทั้งหมดเนี่ย 23 บริษัทนะครับ เป็นบริษัทที่ได้รับการอนุมัติให้เสนอขายแล้วเนี่ย 8 บริษัทนะครับ อีก 15 บริษัทก็อยู่ระหว่างการรออนุญาตให้มีการซื้อขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่เป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบกับตลาดอย่างรุนแรงเนี่ยก็คาดว่า IPO ใน mai ก็น่าจะมีมากกว่า 20 บริษัทนะฮะตามที่ filing เข้ามาแล้ว 23 บริษัท รวมทั้งที่อาจจะมี filing เข้ามาเพิ่มเติมในต้นปีนี้ครับ ปีนี้ก็ภาวะตลาดนะครับก็ผมคิดว่าโดยปัจจัยพื้นฐานแล้วกันนะครับ ก็ ดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุดที่สูงสุดณตอนนี้แล้วนะครับ อาจจะมีการ ทรงตัวอยู่สักระยะหนึ่งก่อนที่จะเริ่มลดลง เพราะฉะนั้น fund flow ที่ไหลออกไปเนี่ยก็น่าจะถึงจุดที่เรียกว่า peak นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไหลกลับเข้ามาในตลาดอื่นๆ รวมทั้งตลาดไทยในอนาคตนะครับ รวมทั้งพื้นฐานของเศรษฐกิจไทย ก็เรามีรัฐบาลที่เข้ามามีหลาย ๆ โครงการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ประกอบกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาแข็งแรงขึ้น ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกให้กับ ตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจไทยได้ แต่ก็ต้อง อยู่บนพื้นฐานว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นความเสี่ยงของโลกนะครับ ที่จะเข้ามากระทบกับเศรษฐกิจครับ ก็อย่างที่เรียนฮะว่าถ้าพูดถึงเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยขาลงก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยวันนี้ peak แล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทรงตัวไปเท่าไหร่ก่อนที่จะลดลงนะเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า fund flow ก็จะไหลกลับเข้ามาอัตราดอกเบี้ยไทยก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณเนี้ยนะฮะ ส่วนเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะทรงตัวอยู่แบบนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คงจะไม่เยอะนะเพราะฉะนั้นโดยรวมก็ต้องบอกว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนที่ดีนะครับ รวมทั้ง IPO ที่จะมีทั้งใน mai และใน set เนี่ยก็จะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนในการที่จะเลือกการลงทุนที่ดีได้ครับ ครับปีนี้ก็เป็นปีที่ตลาดทรัพย์ mai ครบรอบ 25 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งตลาดทรัพย์ mai แล้วก็บริษัทจดทะเบียนใน mai ทั้งหมด ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 214 บริษัทเนี่ยก็จะร่วมกันจัดงาน mai Forum นะครับในการที่จะให้ข้อมูลกับผู้ลงทุนเนี่ยในวันที่ 22 มิถุนายนนะครับปีนี้ที่ Central World นะครับก็อยากชวนนักลงทุนเนี่ยไปติดตามนะครับกับหุ้นดีๆ ในตลาดทรัพย์ mai ข้อเด่นหรือความน่าสนใจเสน่ห์ของงาน mai Forum ก็คือว่าเราจะมีผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น CEO CFO หรือ IR เนี่ยครับไปให้ข้อมูลไปเปิดบูธเลย เราจะได้ทำความรู้จักว่าบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยมีสินค้ามีบริการอะไรนะครับ แล้วก็เรามี CEO มี CFO เนี่ยมาให้ มาตอบคำถามมาให้ข้อมูลของบริษัท เพราะนั้นก็เป็นงานที่น่าสนใจที่อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ เตรียมตัวครับ เดี๋ยวกลางปีไปพบกันกับงาน mai Forum ครบรอบ 25 ปีตลาดทรัพย์ mai ครับ สำหรับนักลงทุนนะก็ต้องบอกว่าวันนี้ ผมคิดว่าการลงทุนเนี่ยพื้นฐานนะครับก็คือการดูเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับ พื้นฐานของอุตสาหกรรม แล้วก็ตัวบริษัทนะฮะแล้วก็ตัวผู้บริหารด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปที่basic นะครับว่าการลงทุนเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลนะครับ รวมทั้งวันนี้มันมีเรื่องของ Technology ใหม่ๆ เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆนะครับ นอกจากเราต้องศึกษาแล้วก็ต้องตามเรื่องของ Technology ให้ทันนะครับ เพื่อที่ การลงทุนของเราเนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขออวยพรให้นักลงทุนทุกคนนะครับ เป็นผู้ลงทุนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้ ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดีครับ ขอบคุณมากครับ